กราบสวัสดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกันคือเก่า กับช่อง Phonevilay tsd เนาะ มื้อนี้ข้อยเองก็ กำลังสิกินข้าวเที่ยงทุกคนเด้อ กินข้าวเที่ยงกับ เอาะหมากหอยเนาะ กับ เอาะหมากหอย อาหารเที่ยง ห่อใส่ผักเนาะ นี่ทุกคน เต็มถ้วยเลยเนาะกินคนเดียว จักสิเบิดหรือบ่ เป็นหมากหอยที่ว่าข้อยเอง ได้ไปงมหั้นแหละทุกคน เอามาทุกคนกินนำกันเด้อ อาหารบ้านเรา อยู่ง่ายกินง่ายทุกคน หากินไปตามธรรมชาติ บ้านนาเราล่ะ ตอนนี้อยู่บ้านนะตอนนี้ หมากหอยใช่ป่ะข้อยได้ไปงมเนาะ ไปงมอยู่ไผไผใหญ่หั้นแหละทุกคนที่ว่าข้อยได้เอาคลิปลง คลิปก่อนเนาะ ยังอยู่ตอนนี้ หอยจูบ จูบกิน ถ้าไผจูบบ่เป็นก็ไม่จิ้มก็ได้ทุกคน เอามาทุกคนพยายามกัน อาหารเที่ยง บ้านข้อยเอิ้นว่า อู้หมักหอยเนาะหรือว่าเอาะหมากหอยอะไรทุกคน คือกัน ไปแล้วก็บ่ได้ไปนำหมู่ทุกคนน่ะ เงินก็บ่มีส่วน โควิดก็มา เลยบ่ได้ไปไส หลังจากดำนาแล้วก็เนาะ อยู่แต่เรือนกลางคืนน่ะ กลางเว็นก็ลงนา คือประมาณนี้ชีวิตข้อยน่ะ หาอยู่หากินตามบ้านเราน่ะ อยู่แบบพอเพียง บ่เฮ็ดให้ไผเดือดร้อนก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย คือว่า เราเกิดมาส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วทุกคนเอ้ย คนที่เขาทุกข์กว่าเรายังมีเด้ข้าวกินก็บ่มีเนาะ จนได้ไปขอทานเอา เรายังว่ามีข้าวยำ กินอยู่ กินดียังอุ่นอยู่นะ อยู่บ้านเรา ส่ำนี้ คันอยู่บ้านเรามันก็พอได้อยู่ทุกคน เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผักปลูกหญ้าขาย อืม ยังหลายอยู่ทุกคนเลย มาจบ บ้านเรา ธรรมชาติ หาข้าวไปกินเลยทุกคนหากันสิมากินข้าวเที่ยง บ่คิดอยากเนาะบ่ได้เฮ็ดเวียกกินข้าวก็ จับๆๆไปคันเฮ็ดเวียกนี่ยอมรับเลยทุกคน พอกินข้าวหลายเด้เฮ็ดเวียกคือช่วงดำนา กินข้าวนี่ฮ้วยยามล้างมือตลอด กินนี่เว้ยกินหยังก็คือว่าแซ่บเบิดเฮ็ดเวียกนอนก็หลับดี ตอนดำนาเนาะมันเมื่อยนะทุกคนมันแบบว่าใช้พลังงานหลายก็สิแม่นเนาะ แต่เราบ่ได้ค่อยเฮ็ดเวียกก็ กินข้าวก็บ่หลายนอนก็บ่ค่อยหลับปานใดน้ำหนักข้อยบ่ฮอดเนาะหกสิบ ประมาณเจ็ดสิบแปด เออบ่แม่น ห้า ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดทุกคนน้ำหนักข้อย ประมาณเท่านี้ ข้าวติ๊บน้อยกินบ่เบิดคันเฮ็ดเวียกน่ะ ติ๊บหนึ่งจากเบิดได้กินคนเดียว กินยากแน่ทุกคนหอยหอยจูบมันเป็นหอยน้อย บ่คือหอยหอยโข่งหอยหอยปากกว้าง หอยใหม่ กินยาก ผมใส่ผัก ผักอีเลิศทุกคนเลย ผมใส่ผักอีเลิศ ยิงไข่มะเขือ หลายเติบเลยทุกคน เต็มถ้วยกินคนเดียวบ่เบิด เอออิ่มแล้วทุกคนมันมาเป็นห้อนอิ่มอ่ะ คุณมาเบื่อเนาะมันสวย อ่ะมานี่ก็จะได้พอ ลาไปก่อนนะทุกคนเนาะ ขอจบคลิปในเพียงเท่านี้เนาะ แล้วคลิปหน้าพบกันใหม่ทุกคนนะ ขอขอบใจเพื่อทุกคนที่ติดตามและรับชมแต่ต้นจนจบนะ จังใดก็ขอเป็นกำลังใจให้ คอย คอยเองนี่ด้วยทุกคนเนาะ เพื่อว่า สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะทุกคนนะจังใดก็ช่วยติดตามและก็เข้าเบิ่งเลยกดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็ก็สิ เฮ็ดคลิปออกมา ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันตลอดเนาะเฮ็ดคลิปทั่วไปนะทุกคนเนี่ยคลิปแบบบ้านๆนั่นแหละ การวิถีชีวิตของบ้านเฮาเนาะ ถ้าถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคนเนาะ แต่ข้อยก็ สิได้นำเอาไปแก้ไขนั่นหรือว่าปรุงเนาะ อ่ะมานี่ก็สิได้ขอลาทุกคนไปก่อนนะทุกคนเนาะ อ่ะบ๊ายบายทุกคนแล้วคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะ เป็นคือเก่าทุกคนนะ